การชมพระอาทิตย์ที่ต้องแลกมาด้วย นี่ เลือดเต็มตีนเลย
หากพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยว ภูกระดึงก็คงจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในใจของนักเดินทางหลาย ๆ คน ที่จะมาพิชิตยอดเขา ดูพระอาทิตย์ สัมผัสทะเลหมอก โอบกอดอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี และบางคนมาที่นี่เพื่อหลีกหนีบางอย่างที่มันรบกวนจิตใจ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ตีนภูนะครับ ซึ่งเราก็ได้เคลียร์การ ค่าใช้จ่ายหลายอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้ ปั๊มแล้ว แล้วก็ค่าเข้าอุทยานอะไรแล้วก็เคลียร์เรียบร้อย แล้วก็กับลูกหาบ แล้วก็เรียบร้อยนะ เดี๋ยวรอแม่สาวน้อยของเรานะฮะช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นภูกันเลย ก็คือเสียเงินกันตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นดอยนะฮะ
อืม
<laughs> ยังไม่ได้ขึ้นภู
ขอลอง ขอลองรองเท้าทากหน่อย
ใครมาแล้วก็อย่าลืมไปปั๊มนะฮะ แต่ว่ามันมีจุดปั๊มหลายที่แล้วก็ปั๊มข้างล่างแล้วก็ไปปั๊มข้างบนต่ออีกได้นะครับ ช้อปปิ้งอะไรมาจ๊ะ
รองเท้า
ตอนนี้เวลา 6:45 คนก็เริ่มทยอยมา ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ตรงที่หน้าทางเข้านะฮะ ซึ่งเราก็ พร้อมหรือยังกันจ๊ะ ยังมาถึงไหนก็ร้อนแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
ก็ร้อนแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
เส้นทางผู้พิชิตภูกระดึง ได้ครับ ทางวันนี้ก็ไม่ค่อยแฉะนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวานฝนไม่ตก แต่จริงๆเราก็ยังไม่เจอทางแฉะแหละ นี่ฮะสภาพทาง โอเคอยู่นะ พอเดินได้ง่ายอยู่ ใช่ไหม ฟ้าเข้ามาในกล้องเร็ว กล้องมันกลับด้าน
คนหนึ่งหาย
อันนี้เป็นจุด ชมวิวที่ซำแฮกนะฮะ
เย้
เฮ้ยแค่แบบแค่จุดแรกก็แบบพีคแล้วนะ มันก็แบบสวยดูวิวดิ วิวสวยมาก คือมันก็มีแบบโขดหินแบบยื่นไปตรงแถวหน้าผา แต่คือแบบกิโลแรกคือบอกเลยว่าแบบสุดมากทุกคน มาถ่ายดิ
ไปเดินเนี่ยมึงจะรีบเดินทำไม
อ่ะ
ตอนนั้นป .2ใช่ไหมก็ไปกับที่บ้านไปกับ
เนี่ย
ญาติด้วยอะไรเนี่ยหลายคนแล้วทีเนี้ยพอไปบนดอยตอนนั้นเชียงรายมั้งเชียงรายแบบเหมือน สมัยที่โทรศัพท์ยังไม่มีอ่ะ คือโทรศัพท์เหมือนเขายังใช้ตู้กันอยู่อ่ะแล้วทีเนี้ยเหมือน ลูกพี่ลูกน้องอ่ะชอบชาวเขาคนหนึ่งเว้ย
โอ้
ทีเนี้ยแล้วไปขอเบอร์เขา <laughs> พอขอเบอร์อะทีนี้เขาให้เบอร์มาแต่เป็นเบอร์แบบเบอร์ตู้สาธารณะทุกคน
เยี่ยมมาก
<laughs> เป็นเบอร์ตู้อ่ะแล้วแบบ <laughs> พอโทรไปอ่ะ
โคตรแก่
<laughs> ไม่รู้ใครรับก็แบบเคี้ยวมากเนี่ย <laughs> เป็นความโป๊กสมัยแบบนั้นการ
อันนี้เดินถอยหลังอยู่ทุกคนเพราะว่ามันย้อนแสง ซัมกกอกแล้วทุกคน ไม่ใช่ซัมกกอก
ทำ
ซัมบอน
บอล
กูหลอนแล้วกูอยากถึงจัด
การเดินทางสู่ยอดของภูกระดึงในครั้งนี้ พวกเราก็ได้เตรียมรับมือกับสิ่งที่เราจะต้องเจอเอาไว้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความเหน็ดเหนื่อย หรือแม้กระทั่งความยากลำบาก แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ พวกเราได้ค้นพบหลายสิ่งอย่างที่ทำให้เราเนี่ยได้เปิดมุมมองใหม่ๆของการเดินทาง และก็เติมเต็มให้กับความคุ้มค่าของการเดินทางในครั้งนี้ ทั้งรอยยิ้มและมิตรภาพดีๆของนักท่องเที่ยว รวมทั้งเรื่องเล่าและวิถีชีวิตของพ่อค้า
ระหว่างทางครับ
แม่ค้า และลูกหาบบนภูกระดึงแห่งนี้ครับ
ฝนตกแล้วทุกคน แล้วแบตก็จะหมดแล้วด้วย ถ่ายไม่ได้แล้ว แต่วันนี้วิวสวยมากวิวสวยมาก และแล้วเราก็พ้นวิกฤต พายุมาแล้วนะ
เขากางเต็นท์ให้
ไปที่เต็นท์กันดีกว่า
แล้วเราก็ให้ทุกคน
วิวตอนเย็นฮะทุกคน หลังจากฝนตกนะฮะ สวยมากทุกคน อันนี้ไม่ใช่เต็นท์เรานะ เต็นท์พี่เขา
ชอบอ่ะ ดูดิ
อันนี้จะเป็นร้านหมูกระทะนะจ๊ะ คนกินเพียบ ฮารา
มาแล้วเหรอ
สมน้ำหน้า
มาแล้ว มันมาแล้วไปยังอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ เอายัง ยังครับ
หยิบเลยใช้มือหยิบเลย
ไม่เอาเพื่อน ไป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  ออกแล้วครับ
โอ้ย
ออกแล้ว
ออกแล้วคุณป้าอยู่นี่อยู่นี่ฉีดเลยแล้วคุณป้าอยู่นี่อยู่นี่
ออกแล้วครับออกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยมีกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยดูอัดวิดีโอไว้ แน่นอน ดู ดิดูมัน
Did you feel it when it got on you? No, nice. It didn't bite, no problem.
Thank you. เราจะมาเช็ดสิ่งที่ทากทำไว้กันทุกคน ไม่เจ็บฮะ ชิล
มึงดูแผลเป็นรอยอะ
เอาเป็นรู
การชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูกระดึงดันกลายเป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวและท้าทายขึ้นมาทันทีเลยครับ เพราะมีเจ้าทากนี่แหละที่ไต่ขาเราขึ้นมาขอรับบริจาคเลือดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันก็ทำให้พระอาทิตย์ที่จุดหมายปลายทางเนี่ยดูสวยงามขึ้นเยอะเลยครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้พกดวงในการสัมผัสทะเลหมอกไปด้วย แต่ก็รู้สึกได้ว่าพระอาทิตย์สวยงามกว่าในทุกๆวันที่ผ่านมา
การชมพระอาทิตย์ที่ต้องแลกมาด้วย นี่ เลือดเต็มตีนเลย 6 โมงเช้าครับทุกคนดูจากสภาพหน้าไม่ตื่นนะฮะ มาแต่ร่างวิญญาณอยู่ที่เต็นท์
ไม่ได้ใส่แมสด้วย
เฮ้ยแต่เนี่ยเดี๋ยว อีวิดีโออีกอันหนึ่งดูให้คือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเป็นไข่แดงแล้วทุกคน สวยมากอากาศโคตรดี
ดีมาก
ไหนไม่เห็นพระอาทิตย์เลย
เดี๋ยว insert วิดีโอให้อันนี้คนทุกคน คนก็ ไม่เยอะไม่เยอะกำลังโอเค โอ้ย เช้าวันที่2โดนทากไป4ตัว คนอื่นยังไม่โดนใช่ไหม ดูเท้าดิอะ เท้าคือตีนเปล่า ทุกคนใส่ถุงเท้ากันทากทุกคนใส่มา เดี๋ยวเดินกลับที่พักนะจ๊ะ มันมาแล้วทุกคน มันเข้ามาในเต็นท์แล้ว กระดึบกระดึบกระดึบ เดี๋ยวเราจะไปทางน้ำตกเพนพบใหม่นะฮะ ไม่มีใครเลยมีแค่เรา3คน น้ำตกอะไรนะ เพนพบใหม่น้ำตกเพนพบใหม่ฮะทุกคน ต้นเมเปิลครับยังไม่แดงเขียวชอุ่ม นี่คือต้นเมเปิลที่อยู่ใกล้กับน้ำตกนะจ๊ะ เดือนตุลายังไม่แดงแดงไม่กี่ใบนะ อากาศดีมาก ทำไรอ่ะ ฮะ ตามล่าเมเปิลแดงนะทุกคนเจอแล้วหนึ่งใบ หนึ่งใบถ้วน น้อยช่วงนี้น้อยมาก ฮัลโหล ภารกิจตามล่าเมเปิลแดง เจอแล้ว success นะ เดินต่อ เส้นทางช่วงเช้าใช้เวลา 20 กว่ากิโลไปกลับนะฮะ เดินชิวๆอากาศเย็นสบาย วันนี้ไม่มีฝน หรืออาจจะ ตอนนี้อยู่กลางป่าคือมืดอะ มาเร็วสาวช้าง อันนี้คือน้ำตกอะไรนะ ถ้ำใหญ่ น้ำตกถ้ำใหญ่ทุกคนก็เป็นอีกที่ที่ เจอเมเปิลแดงค่อนข้างเยอะ ป้อนเมเปิลแดงหน่อย นั่นนะ ไหวโอเคทำได้
เมื่อยขามาก
นั่นนะทางนู้นทางนู้น นู้น เนี่ยโคตรหินตอนนี้เลือกเอาเลย
เมื่อวานนี้ไม่ได้แวะกิน เออว่ะลืม คาดหวังนะ ปะ ไหม
ลุยผาอะไรวะผานาน้อย
ผิดทางไอ้สัตว์
ประมาณกิโลเดียวไม่กูมาเอาโทรศัพท์ <laughs> กูเอาโทรศัพท์กูไม่เดินผิดทาง
มุกเมื่อกี้คือได้ผิดทาง
ถามว่าอะไร ใช่ พี่จะไปลมสักเดินมาจากไหนเนี่ย เจอกันเดี๋ยวไปชมวิวเพื่อ พี่ตายแต่ตีนเขาแล้วน้อง อะไรคือได้ ผาเหยียบเมฆ นาวนะฮะ กับความเหนื่อย เฮ้ย แดม
เป้าหมายหลักๆในวันที่2ของเราก็คือการเดินชมเส้นทางน้ำตกและเก็บแต้มพระอาทิตย์ตกดินที่ผาหล่มสักซึ่งก็เป็นจุดที่เหล่านักเดินทางจะต้องมาเหยียบสักครั้งเมื่อมาถึงภูกระดึง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่เราได้ตัดสินใจมาภูกระดึงในช่วงหน้าฝน เพราะเราจะได้มาสัมผัสกับน้ำตกและความชุ่มชื้นของป่าเขาได้อย่างเต็มที่ซึ่งก็โชคดีครับที่วันนี้ฝนไม่ได้ตกลงมาแม้ว่าจะมีเมฆครึ้มลอยผ่านหัวให้ตกใจเล่นไปบ้างก็ตาม ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าถ้าหากการเดินทางมันราบรื่นไปซะทุกอย่างสถานที่หรือเส้นทางแห่งนั้นก็คงจะไม่ได้น่าจดจำมากขนาดนี้ มันจะกลายเป็นเรื่องเล่าในความทรงจำที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเรา ป่าภูเขาท้องฟ้าและเสียงแมลง และในทุกครั้งที่เราเผลอคิดถึงมัน ก็เสมือนว่าเราได้กลับมามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อรอคอยในการเดินทางสำหรับครั้งต่อๆไป
ผาลมสักคน คนน้อยมาก
อืม
เวลาประมาณ 5:30 นะฮะทุกคนก็ เซ็ตกล้องฮะเซ็ตตัวเอง รอพระเอกตกดินนะฮะ สาวๆ โอ้ย จี๊ดเลย แต่กูว่าอากาศแม่งกำลังพอดีอะ ถ้าหน้าหนาวแม่ง สุดเกิน ฝั่งนี้จะเป็นเต็นท์ของพ่อค้าแม่ค้านะฮะไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่พักได้ประมาณ2คน ฝั่งนี้ลายพรางเป็นของอุทยาน คือแล้วมัน200กว่าบาทนิดๆนะฮะพักได้3คนนะเต็นท์กว้างมากนะเลือกเอา แบบไหนนะฮะแต่ว่าสถานที่ก็ใกล้เคียงกัน คล้ายๆกัน อีกสถานที่หนึ่งที่ควรมานะฮะบนภูกระดึง เหมือนกลัวระฆังเจ็บ
แต่ละคน ไป